โดรนเรือใบ นักสำรวจคอยแจ้งเตือนสภาพอากาศ คลื่นจะสูง ลมจะแรงขนาดไหนก็ไม่หวั่น นี่คือโดรนเรือใบ เอส ดี หนึ่งศูนย์สี่ห้า หรือ Ocean Drone สัญชาติอเมริกา ที่ออกแบบไว้ใช้ในมหาสมุทร มีปีกที่ทนต่อแรงต้านได้เป็นพิเศษ จะลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ทำหน้าที่สำรวจท้องทะเลโดยเฉพาะ การทำงานของมันจะคอยเก็บบันทึกข้อมูลในท้องทะเล ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต หรือแม้กระทั่งพายุลูกใหญ่อย่างเฮอริเคนก็ทำได้ โดยจะแจ้งเตือนพร้อมบันทึกภาพ ส่งมาให้ศูนย์ควบคุมบนฝั่ง เพื่อจะนำข้อมูลที่ได้ไว้คอยแจ้งเตือน รับมือสภาพอากาศ และภัยธรรมชาติได้ทัน แถมเมื่อปีที่แล้วทางบริษัทเองได้ปล่อยคลิปสภาพอากาศอันเลวร้ายที่อยู่ใจกลางพายุที่ยังไม่เคยมีใครเข้าไปถึง แต่โดรนเครื่องนี้ทำได้ และสามารถบันทึกภาพ และส่งมารายงานได้อีกต่างหาก ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่ปัจจุบันเริ่มมีอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจให้ทุกคนพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติต่างๆได้รวดเร็วมากขึ้น